ที่เขาว่ากันว่าวันๆพันกว่าเรื่องนั่นเป็นเรื่องจริงเลยนะ หลายครั้งที่เราวิตกกังวลไปกับอะไรต่างๆ ที่มันนอกเหนือจากความเป็นตัวเราจริงๆอะอย่างเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยชงกาแฟ ซักผ้า ล้างชาม รีบอาบน้ำแต่งตัว เช้านี้จะไปทำธุระจองที่พักให้ครอบครัวแฟนลูกชาย ลูกสาวสอบข้อเขียนการไฟฟ้าได้วันที่3นี่ต้องมาสอบสัมภาษณ์ที่สำนักงานใหญ่หาอพาร์ตเมนต์ไว้ให้เมื่อวาน แต่เจ้าของอพาร์ตเมนต์เขาติดงาน น่าจะรับงานจัดเลี้ยงอะไรของเขาด้วยเป็นธุรกิจอีกอย่างหนึ่ง ก็เลยขอเลื่อนมาเป็นวันนี้ พอจะมีแขกมาเยือนปั๊บพัดลมเจ้ากรรมก็ขี้เกียจทำงานขึ้นทันทีเดี๋ยวจะแวะเอาไปให้ช่างที่ร้านซ่อม แล้วก็ร่อนมาที่คาแคร์หลายเดือนแล้วยังไม่เจอแฟบสบู่แชมพูใดๆ ฉันงก <laughs> แม่นะ ก็หน้าฝนด้วยที่พักก็ไม่มีหลังคาล้างเสร็จทีไรเช้าขึ้นมามีขี้นกอยู่ดีกองเบลอเบอร์เทอร์เมื่อไหร่มีบ้านใหม่นะ แม้จะล้างเองให้ฉ่ำปอดป่านนั้นฉันคงหงำเหงื่อกันแต่ก็ฝันอยากจะมีวาสนามีผู้ดีๆมาช่วยหาบช่วยคอน เพิ่งจะรู้สึกว่าสมองเบาขึ้นบ้างก็ตอนที่เข้ามานั่งรอคิวล้างรถย้อนนึกถึงบทพูดคุยกับเพื่อนรุ่นน้องที่ป่วย แกป่วยนานมากจนเราสงสารอ่ะผลสืบเนื่องมาจากการที่กรำงานหนักช่วงนั้น เป็นช่วงที่เริ่มต้นใหม่ของชีวิตเนาะจนภูมิเขาตกไปแล้วเราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อตอนพิจิก นัดกินข้าวพูดคุยสารทุกข์สุขดิบไถ่ถามกัน ตามประสาคนสู้ชีวิต งานเดิมทำไม่ได้ก็หางานใหม่สิจ้ามันจะไปยากอะไร งานเก่าของแกทำผมนะคะ ซึ่งเหมือนกันกับพี่นี่แหละ มันเสี่ยงกับสุขภาพเนาะอยากเริ่มต้นงานใหม่ ที่พอจะช่วยกันทำได้ช่วยกันแนะนำได้ใช่พูดถึงโรคภัยไข้เจ็บ น้องเป็นด้วยกันหลายโรคนะจ๊ะ แต่สาเหตุหลักๆของโรคอะ่ะเกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันบกพร่องแล้วมันก็สืบเนื่องไปต่อหลายๆโรคด้วยกัน วันนั้นเราคุยกัน 2-3 เรื่องใหญ่ๆ ยกเรื่องข้างในตัวเองก็คือตัวเรามาก่อนละกันเนาะว่าเราควรจะรักตัวเองในวัยนี้ รักให้เป็นต้องเป็นยังไง โรคภัยไข้เจ็บจะได้ไม่ถามหาสุขภาพจิตสุขภาพกายจะได้ดี หมอบอกให้นอนวันละ 7-8 ชั่วโมง ดื่มน้ำให้ได้วันละ 2 ลิตรขึ้นไป รับแสงแดดยามเช้าให้ได้ทุกวัน กินแป้งและน้ำตาลให้น้อยลง ออกกำลังกาย 30 นาทีต่อครั้ง 3 ครั้งต่อสัปดาห์ กินผักผลไม้ให้ได้ทุกวัน ทำสมาธิอย่างน้อย 10-15 นาทีขึ้นไป ปลีกเวลาว่างอ่านหนังสือหรือฟังบรอดแคสต์ที่เราชอบ จะได้ฝึกเรียนรู้แล้วก็พัฒนาอะไรใหม่ๆให้ตัวเองอยู่เสมอ เสร็จจากล้างรถตรงนี้เดี๋ยวจะแวะเข้าไปคุยกับห้องพักที่จองไว้ อาจจะแวะกินก๋วยเตี๋ยวก่อนเข้าบ้าน เราจะไม่ถ่ายตรงห้องพักนะเผื่อว่าลูกค้าเขาเยอะจะได้ไม่เป็นการรบกวน โอ้มันไม่เสร็จหรอกจ้าพนักงานรับจองต้องการเงินค่าห้องไม่ได้ต้องการเงินมัดจำและฉันก็เสือกให้เงินมัดจำโดยที่ต้องมีเลขที่บัญชีเพราะสแกนไม่ได้ เอาแล้วฉันจะไปจำได้อะไรอ่ะกลายเป็นว่าฉันต้องวิ่งเข้าบ้านอย่างเร็วได้กินข้าวเช้าอีกที5 นาทีจะบ่ายโมงมีสมาร์ทวอทช์นี่มันดีนะสะบัดไปอีกทีนี่วัดความดันได้47โอ้ อ้ายยังพอยิ้มได้ถ้าวันไหนตื่นเต้นมากเกินไปก็วัดอัตราการเต้นของหัวใจได้
12.22 เกือบบ่ายโมงกินข้าว
วัยเราควรมีนะจ๊ะ ที่ใส่อยู่นี่ Redmi Watch 5 Active มีไว้สักเรือนมันจะดีค่ะ เขาช่วยเราเช็คอาการของร่างกายได้หลายอย่าง แล้วก็ใช้งานง่าย แถมยังมีอะไหล่ให้เปลี่ยน ให้เลือกตามแบบตามสไตล์ที่เราชอบได้ เพื่อเป็นทางเลือกให้คนขี้เบื่ออย่างเรา พี่ทิ้งตะกร้านาฬิกาและอะไหล่ตกแต่งไว้ในคลิปนะจ๊ะ ใครอยากตามก็จิ้มดูจ้ะ เอาล่ะ ส่วนตัวขอเวลาไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อน
เพิ่งเจอก๋วยเตี๋ยวที่แบบ
นานๆจะเจอก๋วยเตี๋ยวน้ำใสใส่กุ้งแห้งสีส้มสักทีหนึ่ง
ใส่กุ้งแห้งนะ กุ้งแห้งสีส้ม
ซดและเห็นภาพไปอยู่ที่คลองพระโขนงนู่นเลยตอนอายุ 17 <laughs> ใครเคยมั่งจ๊ะ ใครเคยผ่าน 17 มั่งพอดูโอเส้นเล็กมันชอบติดกันนะ
กินก่อน
เราจะต้องมีเวลาคลี่คลายมันจ้ะ สับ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 ข้อสุดท้ายอย่าเครียดหลายเดี๋ยวแก่เร็วนะจ๊ะ